ป้านเรียกมันสิ
ป้าน ดูซิใครหล่อเนี่ยพี่ฟุกกับป้านป้าน ตื้อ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 
มันหัวเราะจะดู เดี๋ยวบอกปุ๊กไปมันสิล้ม
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
กูบอก
พี่ลุยมาปลอบใจแล้วอ่ะลุยปลอบใจเด็กหน่อย ปลอบใจเด็กหน่อยพี่ลุยอุ้ยพี่ลุยก็ไม่สนใจอ่ะทำไงดี ลุยจ๋าสนใจเด็กหน่อยลุยอ่ะปลอบใจหน่อยอุ้ยอร่อยไหมพี่ลุยอร่อยไหมกำลังเค็มเลยยังไม่อาบน้ำอ่ะอร่อยไหมพี่ลุย ไปแล้วหนีแล้วหนีออกจากบ้านไปเลยไป ไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อย ปานไปไหนอ่ะไปหาลักกี้เหรอตรงนั้นน่ะ ระวังผีลักกี้นะ ผีลักกี้ออกมาเลยผีลักกี้ออกมาเร็วๆ